ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีมอบสวัสดิการนักกีฬาพร้อมให้กำลังใจก่อนลุยศึกกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 วันนี้ที่ห้องประชุมแก้วเจ้าจอม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีมอบสวัสดิการค่าใช้จ่ายให้แก่คณะนักกีฬาจังหวัดชลบุรีที่เตรียมเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกมส์ซึ่งจังหวัดชลบุรีเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะคะ ภายในงานมีนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายสนธยาคุณปลื้ม นายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรี นายพีระวัฒน์มงคลศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่และคณะนักกีฬาเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงกัน นายธวัชชัย ศรีทองได้กล่าวให้โอวาทและส่งกำลังใจแก่คณะนักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้ฝึกสอน โดยเน้นย้ำให้ทุกคนแข่งขันอย่างเต็มที่ แสดงศักยภาพอย่างสุดความสามารถ และยึดมั่นในน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะและสร้างมิตรภาพที่ดีระหว่างเพื่อนนักกีฬา พร้อมทั้งชื่นชม และขอบคุณนักกีฬาจังหวัดชลบุรี ที่เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันทุกชนิดกีฬา รวมถึงแสดงความภาคภูมิใจในความเป็นมืออาชีพของนักกีฬาชลบุรีสำหรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกมส์ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมถึง 3 เมษายน 2568 นะคะ โดยจังหวัดชลบุรีส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันรวม 939 คนใน 45 ชนิดกีฬา ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายและสวัสดิการให้กับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ ทั้งนี้คาดหวังว่านักกีฬาจังหวัดชลบุรีจะสามารถคว้าเหรียญรางวัลจำนวนมากและติดอันดับ 1 ใน 3 ของประเทศได้สำเร็จนะคะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน